แอร์รถบัส
เอ่อผ้ายก
ครับ
ของ
เครื่องบิน
เป็นการไม่เสียเวลาคำถามต่อไปเลยดีกว่า
สุรินทร์ค่ะ
ก็อยู่กับคำถามเก่า
เพราะว่าของรางวัลเราเยอะมากอยากแจกค่ะอยาก
เยอะค่ะแบกมาเป็นสิบคันรถเลยค่ะ
หนึ่งผืนสองเมตรเนี่ยทำเวลาประมาณเดือนครึ่ง
ครับ ก็คำตอบมันอยู่ในคำถามที่ตอบมาแล้วเนาะ
ค่ะบางลาย
ก็คือทั้ง 5 เส้นทางเนี่ย
ช่างทอตรงนี้เหลืออยู่หกคนในของสุรินทร์ที่ทำได้
เส้นทางไหนเป็นเส้นทางล่าสุด ที่แอร์เอเชียเพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อเดือนตุลาคมของปีที่ผ่านมานะครับผม
ใหม่ล่าสุดเลยเป็นจังหวัดอะไรที่สายการบินไทยแอร์เอเชียของเราเนี่ยเปิดให้บริการนะคะ
เส้นทางเดียว อ่าถูกต้องครับผมอยู่ในคำตอบ
ใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ เรามีของรางวัลให้
ยกมือครับอ้าวคุณพี่ยกมือแล้วครับ คุณพี่เชิญขึ้นมาเลยครับ
เชิญด้านบนเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
เอาคุณน้องเอาน้องอ่านด้วยกันหรือเปล่าครับอ่าอ่าอ่าโอ้แหมอะตบตบมือให้กับคุณพี่หน่อยครับหมอ
มาด้านบน
ลายต้องดูจากข้างล่าง
หล่อเลยนะเนี่ย น้องครับชื่ออะไรคะ
ร้อย
ว้าวว้าวผู้ใดซื้อร้อยเอ็ดนี่
ไม่ใช่เด็กชายร้อยเอ็ดเด็กชายร้อยเอ็ดอย่าเพิ่งลง
เด็กอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เด็กชายร้อยเอ็ด
นี่ก่อน
มานี่มานี่
เด็กชายร้อยเอ็ดมารับรางวัลก่อน
มาหาใหญ่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กชายร้อยเอ็ด
น้องน้องอาจจะงงคำถาม
เอ๊ะเด็ก
ถ้ามีเด็กชายร้อยเอ็ดพี่ก็จะเป็น
ถามว่า สายการบินอะไรหนึ่งในห้าจังหวัดที่เราพี่ๆค่ะตอบไปเมื่อกี้ สายการบินจังหวัดอะไรล่าสุดเลย บินไปลงจังหวัดไหนลูก อ่า จังหวัดอะไรลูก ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดถูกไหมคะร้อยเอ็ดถูกไหมร้อยเอ็ดยังไม่ถูกอ่ะขอรางวัล
ร้อยเอ็ด ยังไม่ถูก
เนาะ
ปลอบใจน้องหน่อย
ค่ะ
น้องอุตส่าห์ขึ้นมา
ต่อไปค่ะเป็นติดรถพี่นึกว่า
มีท่านไหนที่ตอบได้มั้งคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนี้ไม่ใช่แน่นอน
อ่าคุณคุณนะครับผม
ตัด
เชิญเลยครับ
ตัดตัวเลือกออกไปแล้ว
เมื่อกี้น้องเขาใกล้จะนอนแล้ว
เริ่มมีช้อยลดลง จังหวัดอะไรคะเชิญเลยค่ะคุณพี่คะ
ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะจังหวัดอะไรเอ่ย
ทำไมทำงานไม่ขึ้นคนนี้นะครับอ่า
ล่าสุดเลยแสดงว่าเป็นแฟนคลับ
ไหมต้องนำเข้าจากอินเดีย
เชิญตรงกลางเวทีเลยนะครับผม
อ่ะ
จังหวัดอะไร เลย
เลยนะครับผม
ถูกไหมคะจังหวัดเลย ยังไม่ใช่ค่ะจังหวัดเลยก็ยัง
ยังไม่ใช่นะครับ
เอา
ไม่ใช่
เอาของก่อนขอลืมจังหวัดเลยไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ถูกตัดออกอีกหนึ่งช้อยค่ะเหลือแค่สามจังหวัดอะไร
เพราะว่าจัง
เอาครับหนึ่งในสามคนนี้แหละครับได้
เอ่ยที่สายการบินไทยแอร์เอเชีย เปิดให้บริการเป็นจังหวัดล่าสุดเลย
อ่า
จังหวัดอะไรคะ มีท่านใดตอบได้ยกมือเลยค่ะ
ยกมือแล้วลุกขึ้นมาเลยครับ
ร้อยเอ็ด
มีไหมคะ
ผม
ร้อยเอ็ดก็ไม่ใช่แล้วค่ะ เลย
เชิญด้านบนเลยค่ะลูกเชิญด้านบนเลยค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
เลยก็ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันบินไปไม่ถึงมันก็จะเลย
มีมีมาเลย
วายฉันว่าเป็นตะกินดีอยู่ดีแท้ผู้นี่
จังหวัดอะไร
เดี๋ยวนะคะ
สกลนคร ถูกต้องไหมคะ
ครับถูกต้องเนาะถูกต้องนะครับ
ฮะ
สกลนครเป็นจังหวัดที่ถูก
ผม
ตบมือในทอ
ต้องค่ะ ปรบมือให้น้องค่ะ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์
เออตบมือให้เด็กหน่อยแน่เออชื่อดีมค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ ยินมาจาก
มาจากยิ้มเหรอคะคุณไม่เคยยิ้มแท้
ที่ออกมาจากบ้านเนี่ยครับ
กรุงเทพโอ้
นะครับน้องดีมเก่งมากเลยขอเสียงปรบมือให้น้องดีมด้วยครับโอ้ได้รับรางวัลไปแล้วเก่งจริง
จ้า
ๆ นะครับผม
ก็มาแต่กรุงเทพค่ะอยู่สะพานควยเอา
อะไรนะ
นุกก็มาแต่กรุงเทพค่ะนุกอยู่สะพานควย
เซนเซอร์หน่อยนะครับโอเคคราวนี้เรา
เอาเหลืออีกสามอันได้หรอค่ะ
อ่าก็แจกไปเรื่อยๆเรา
เอา
อยากแจกค่ะอยากแจก
มีเวลาเยอะเลย นะครับได้กันทุกคนง่ายๆเนาะ
งั้นอีก อีกสักคำถาม เป็นอะไรดีคะน้องอูคะ
อะไรดีเอ่ยเอ่อ
ตอนเมื่อกี้ถามไปแล้วนะคะว่ามีเอ่อ route บินไปจังหวัดไหนบ้าง แต่ภาพนี้จะถามว่าเอ่อในอนาคตอันใกล้อะค่ะเอ่อแอร์เอเชียจะเปิด route ใหม่ที่บินไปภาคอีสานเขาจะบินไปที่จังหวัดอะไรคะอ่า
อ่า
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
ที่สายการบินไทยแอร์เอเชียจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้
อ่า
เป็นจังหวัดต่อไป
อ่า
มี
ต่อ
คือจังหวัดอะไรใครตอบ
คนขึ้นมาตอบแล้ว
ต่อ
ได้
ต่อจากสกลนครนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นจังหวัดอะไรใครมี
ยังไม่เปิดแต่กำลังจะเปิดเลย
กำลังจะเปิด
ใครมีคำตอบในใจแล้ว ยกมือเลยนะคะ.